สวัสดีค่ะศิริเกียรติออโต้ซาวด์นะคะ วันนี้จะมารีวิวหน้าจอ แปด นิ้ว แสงอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ หน้าจอ
ศูนย์เก้าสาม
แปด นิ้ว ในรถ innova ปี
แปดแปดเก้า
สองพันสิบแปด
เจ็ด
นะคะ
แปดแปดเก้า
อันนี้สดๆเลยไม่มี
ย้ำอีกครั้งนะครับ
ไม่มีสคริปต์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตัวนี้โอเคค่ะ เอาหลักๆกันเลยนะ เดี๋ยวเบาเสียงเพลงก่อน เอาหลักๆเลยนะคะ ตัวนี้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ อันนี้เป็น iPhone นะคะ เป็น iPhone เจ็ด อันนี้ Apple CarPlay เป็นแผนเพิ่มแผนที่ Google Map ได้เลยนะคะ ตัวนี้อาจจะคล้ายๆตัว หนึ่งศูนย์สองห้า ถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิว หนึ่งศูนย์สองห้า เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ไปลองดู หนึ่งศูนย์สองห้า กันว่ามันเป็นยังไง อ่ะ ตัวนี้จะแตกต่างจาก หนึ่งศูนย์สองห้า ก็คือตัวนี้เป็นหน้าจอ แปด นิ้ว แล้วก็มี Apple CarPlay Android Auto ได้เลย และสามารถสะท้อนหน้าจอของอ่าตัวมือถือ Android ได้ แต่ตัวของ iOS จะสะท้อนขึ้นไม่ได้ แต่มี Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้มันจะพิเศษกว่าตัว หนึ่งศูนย์สองห้า อันนี้รีวิวกันในรถ innova สองพันสิบแปด นะคะ เนื่องจากเครื่องเสียงเดิมของลูกค้า ดับดับติดติดค่ะ ลูกค้าก็เลยมาเปลี่ยน อันนี้จะเป็นหน้าของ Apple CarPlay นะคะ อันนี้จะเป็น Google Map นี่ Google Map ตัวนี้จะมีให้เลย ตัวนี้เป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนหน้ากากไม่ต้องอะไรเลย เข้ากับไซส์เดิมได้เลย ส่วนใหญ่จอรุ่นนี้จะใช้ได้กับพวกอ่า Altis สองพันสิบเก้า Innova สองพันสิบแปด แล้วก็อ่าพวก D-Max อะค่ะที่ที่หน้าจอ แปด นิ้วนะคะ จะลงได้เลย นี่ เปลี่ยนมาแล้วลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวมันเอง อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะอ่าโดยเฉพาะตัวของมัน ตัวมันเองก็มีบลูทูธ ยู เอส บี ไฟภาพไฟเสียงได้ อ่า เอฟ เอ็ม ได้ มี เอ วี in นะคะ สามารถใช้กับกล้องเดิมของรถได้เหมือนกัน พวงมาลัยใช้ได้เหมือนเดิม คือตัวนี้ค่ะ เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นปลั๊กตรงรุ่นของ Toyota เลย ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือ เชื่อมได้ปกติเลยค่ะ เหมือนมาจากศูนย์เลย หน้าจอนี้ก็พอดีเป๊ะเลย นี่นะคะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ในรถ Innova Altis ก็ใส่ได้นะคะ Altis สองพันสิบเก้า หรือรถที่เป็นหน้าจอ แปด นิ้ว ที่ไม่อยากเป็นหน้ากากก็ใส่รุ่นนี้ได้เลย มี Apple CarPlay Android Auto ได้ Bluetooth ได้ ยู เอส บี เอฟ เอ็ม หน้าจอเท่าเดิมนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนหน้ากาก เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลย โอเคสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้าอาจจะมีธุระ เพราะว่าอันนี้เรารีวิวแบบไฟแลบมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ส่วนเดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านล่างนะคะ ลิงก์ทั้งตัวรีวิว หนึ่งศูนย์สองห้า แล้วก็รีวิวเฉพาะเครื่องของตัว แปดสองศูนย์ เอง โอเค ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย